สวัสดีครับ วันนี้รวมช่าง channel จะพาทุกคนไปชมบ้านสร้างเองครับ ราคาตั้งไว้ไม่เกิน 25,000 บาท เป็นบ้านหลังเล็กครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันดูครับ แอบครับมาแล้วครับบ้านน้อยสร้างเองครับทรงโมเดิร์นครับ ราคาไม่เกิน 25,000 บาทครับนี่ครับดูใกล้ๆครับสร้างเองครับ แต่วันนี้ไม่ได้ทำครับวันนี้หยุด ก็เลยมาถ่ายให้ชมเฉยๆครับ ครับ ความยาวของตัวบ้านครับ 4.5 เมตรครับ แล้วก็ความกว้างครับ 2.5 เมตรครับ ใช้โครงเหล็กกาวาไนท์ครับทั้งหลัง หลังคาเมทัลชีต ติดด้วยฉนวนกันความร้อนครับ นี่ครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วครับ ตั้งงบไว้ประมาณ 25,000 บาทครับ ครับแต่ตอนนี้หมดไปแล้วประมาณ 12,000ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีใส่หน้าต่างใส่ประตูครับ ยิงพื้นข้างหน้าครับ แล้วก็เทปูนตรงตีนเสาครับ อันนี้ทำแบบเคลื่อนย้ายได้ครับ เผื่อไม่พอใจตรงนี้ยกไปที่ใหม่ครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับ เพื่อจะรับชมคลิปใหม่ๆครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ครับสวัสดีสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ